สวัสดีครับ วันนี้มากินเมี่ยงปลาเผากันนะครับ เป็นปลานิลตัวใหญ่ๆเลยนะครับนี่ครับ ปลานิลแล้วก็มีผักนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มนะครับเนาะแล้วก็จะมี อ่านี่ครับ วุ้นเส้นนะครับ มีมีมีขาวนะครับ ก็จะมีปลานะครับเนาะปลานิลตัวใหญ่ๆใหญ่ๆนะครับ เมี่ยงปลาเผาเมี่ยงปลาเผา <laughs> แล้วก็ แกะเอา นี่นะครับ เกล็ดปลาออกก่อนนะครับเนาะ ค่อยๆแกะออกมานะครับ แกะ แกะปลาปลาก่อน โอ้ดูเนื้อปลาดิครับ เนื้อปลาเนื้อปลา นี่ครับ ขาวนะครับเนื้อปลานะครับ <laughs> เนื้อปลาก็ขาวเลยนะครับ นี่ก็จะมี ผักนะครับ นี่ก็จะเป็น ผักสลัดนะครับ มีผักสลัดเนาะแล้วก็ โหระพานะครับ ผักโหระพานะครับ ก็ใส่เข้าไป นี่ผักชีนี่ ใบเลื่อยนะครับใบเลื่อย จะใส่ ก็จะทำแบบนี้นะครับ เราใส่ผักอะไรเป็นที่พอใจเราแล้วนะครับนี่ครับ ก็เอาเนื้อปลานะครับเนื้อปลานี่เรา นี่ครับ เนื้อปลาแล้วก็ใส่ไปเลย นี่ นี่โอ้โหเนื้อปลานี่ <laughs> ใส่ น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มจะมีสองอย่างด้วยกันนะครับแต่ว่าใส่อย่างละนิดนะครับเนาะ นี่ก็นิดหนึ่งนะครับ ก็ใส่ นี่เลย นี่ครับเส้นหมี่ขาวนี่ครับ ใส่แล้วก็พัน พัน พัน นี่นะครับจะคำนี้เราก็ กินได้เลยนะครับ อืม อร่อยมากครับ <laughs> เป็นเป็นผักกาดขาวก็ได้นะครับ มาหมดเลยครับ อืม อร่อยครับอร่อยมากครับ เป็นของลูกค้า ผักชีใบเลื่อยนะครับใส่ไปนะครับ เนื้อปลาที่เรา เตรียมไว้นะครับ ใส่ไปเลย ใส่ไปเต็มที่เลย ก็น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มใส่ไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ อย่างละนิดนะครับ แล้วก็ ใส่หมี่ที่เราเตรียมไว้นะครับเนี่ยหมี่ขาวเนี่ยนะครับใส่ นี่ ผักกาดขาวห่อห่อห่อ นี่ครับก็กินเลย <laughs> อืม อืม อร่อยมากครับ อืม อร่อยอร่อยครับ อืม เนื้อปลา มาเลยครับมาเลยครับ อร่อยมากครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ